สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ คลิปนี้โบจะมาแจกสูตรชาใต้สูตรต้นตำรับ ห้า ลิตร แบบชงเหยือก สูตรนี้รสชาติกลมกล่อม หอมมันเข้มข้น สีสวยแบบสีชาใต้แท้ๆค่ะ พร้อมคำนวณต้นทุนกำไรให้แบบแก้วต่อแก้ว เอาไปทำขายสร้างอาชีพกันได้เลย กำไรดีมากๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ห้า ลิตรค่ะ หม้อที่โบใช้ในคลิปนี้เป็นขนาดเบอร์ สามสิบ ให้เราปิดฝาแล้วจุดไฟต้มให้น้ำเดือดดีค่ะ พอน้ำเดือดพล่านดีแล้วให้เราเปิดฝาแล้วก็ดับไฟได้เลยค่ะ เราจะใส่ผงชาใต้ลงไป สี่ร้อย กรัม แล้วใช้ทัพพีกดชาให้จมลงกับน้ำ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อผงชาละลายเข้ากับน้ำดีแล้วให้เราปิดฝา เราจะสกัดเอาน้ำชาเข้มข้นออกมาค่ะ ปิดฝาจับเวลาไว้ประมาณ สิบ นาทีอย่าให้เกินนี้นะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วเราก็นำไปยกกรองได้เลยค่ะ โบจะกรองด้วยผ้าขาวบางรองสองชั้น รวบผ้าขาวบางขึ้นแล้วใช้ที่คีบบีบสกัดเอาน้ำชาเข้มข้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นหัวเชื้อน้ำชาเข้มข้นแล้วนะคะ จากนั้นให้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย สามร้อย กรัม เราจะใช้ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนใช้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กรัมค่ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติหวานมันกลมกล่อมให้กับชาของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนง่ายละลายเร็วดีด้วยค่ะ แล้วเราก็จะใช้นมข้นจืดเอ็กซ์ต้านกเหยี่ยวฟอลคอน ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมให้กับชาของเราค่ะ แล้วก็ไม่กลบกลิ่นชาด้วยนะ สีนมก็ขาวทำให้เครื่องดื่มเนี่ยออกมาสีสวยเข้มข้นน่ากินมากๆเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดในปริมาณ หกร้อย กรัม เมื่อใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้ว เราก็ใช้ทัพพีคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ สังเกตดูว่าตัวนมของเราเนี่ยละลายง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ชาเนี่ยสีสวยมากๆด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยกลิ่นหอมมากๆ จากนี้เราก็จะวางพักไว้ให้ชาเย็นตัวดีก่อนค่ะ แล้วเราก็นำไปบรรจุใส่เหยือกเตรียมขายได้เลยค่ะ เมื่อน้ำชาเย็นดีแล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้โบจะใช้แก้วขนาด ยี่สิบ ออนซ์ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ จากนั้นตวงน้ำชาออกมาในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อหนึ่งแก้วนะคะ เวลาที่เราทำเนี่ยจะได้ปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ แล้วก็ต้นทุนเนี่ยก็จะไม่คลาดเคลื่อนจากนี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเราอยากเพิ่มมูลค่าอยากทำให้ตัวเครื่องดื่มของเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้น เราก็จะท็อปปิ้งด้วยฟองนมค่ะ โบจะใช้เป็นนม ยู เอช ที นกเหยี่ยวฟอลคอน ตัวนี้เป็นนม ยู เอช ที รสจืดนะคะ ใช้แทนนมสดได้มีความหอมมันแล้วก็ตีเป็นฟองง่ายค่ะ ได้ฟองที่เนียนแน่นแล้วก็ฟูสวยมากๆเลยค่ะ ก่อนจะใช้เราก็นำตัวนม ยู เอช ที นกเหยี่ยวฟอลคอนเนี่ยไปแช่ให้เย็นจัดๆก่อนนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ ตีเป็นฟองนมขึ้นฟูสวยง่ายมากๆเลย แล้วเราก็นำตัวฟองนมเนี่ยไปท็อปปิ้งบนแก้วชาของเราได้เลยค่ะ ทำให้ดูน่าดื่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของต้นทุนสูตรนี้จะทำน้ำชาออกมาได้ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ต้นทุนเฉพาะค่าน้ำชาทั้งหมดจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท ถ้านำมาขายใส่แก้ว ยี่สิบ ออนซ์ แบ่งแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะทำได้ทั้งหมด สามสิบหก แก้วค่ะ เฉลี่ยต้นทุนต่อแก้วก็ตกแก้วละ หก บาท ถ้าใส่ฟองนมด้วยก็เฉลี่ยต้นทุนต่อแก้วแก้วละ แปด บาทค่ะ ถ้าเราทำขายแก้วละ สามสิบ บาท เราก็จะได้กำไรแก้วละ ยี่สิบสอง บาท กำไรดีเกินครึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำขายราคาหน้าโรงเรียน ราคาน่ารักน่ารักก็ทำแก้วละ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทได้ค่ะ เพิ่มไข่มุก เพิ่มท็อปปิ้งอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ สำหรับขายให้เด็กๆหน้าโรงเรียนค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วที่สำคัญเนี่ยกำไรดีมากๆด้วยค่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ